วู๊ดดี้เปิดใจได้คุยกับท่านอ้นเป็นการส่วนตัวพร้อมเผยสเปคผู้หญิงที่ท่านอ้นอยากแต่งงานด้วยค่ะวู๊ดดี้วุฒิกรได้เปิดเผยหนุ่มเมืองจันทร์แขกรับเชิญรายการวู๊ดดี้ FM หลังจากถามไปว่าเจอท่านอ้นท่านชายวัชระเลศรวิชระวงศ์โดยวู๊ดดี้ได้ระบุว่าพอดีได้มีโอกาสได้ไปกินที่ร้าน โรโยโอชาบังเอิญเจอท่านกินข้าวกับเพื่อนและเพื่อนของท่านก็เป็นเพื่อนของผมเพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จักท่านก็เหมือนว่าเรารู้จักกันก็เลยได้นั่งคุยกันอันดับแรกในหัวคือกลับมาเมืองไทยทำไมความตั้งใจคืออะไรแต่เราไม่ได้ถามแบบนั้นเราก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยมา20กว่าปีแล้วคิดถึงเมืองไทยมากก็พูดเหมือนออกสื่อทั่วไปละค่ะท่านอยากลองขึ้นรถไฟฟ้า BTS ท่านอยากกินผัดไทยอยากรู้จักเจ๊ไฝอร่อยไหมท่านแฮปปี้มากไปไหนก็ตามเห็นถึงพลังงานความน่ารักของคนไทยท่านไม่รู้ว่ากลับมาแล้วเขาจะให้การต้อนรับไหมรู้สึกแฮปปี้มากในการกลับมาครั้งนี้ค่ะ ซึ่งจากนั้นผมก็ถามท่านว่ามีแฟนไหมท่านก็บอกว่าไม่สเปคก็คือขอให้เป็นคนน่ารักแต่สุดท้ายเขาบอกว่าอยากแต่งงานกับผู้หญิงไทยชอบคนที่มีทัศนคติดีแล้วก็พูดต่ออีกว่ายังหาไม่เจอค่ะวูดดี้ก็ถามต่อแล้วจะยังไงจะอยู่นานไหมท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วการกลับมาครั้งนี้ก็อยากจะกลับมาเที่ยวอยากกลับมาเมืองไทยมากเพราะรู้สึกว่าคิดถึงแล้วรอมานานมากหลายปีค่ะ